สวัสดีจ้าท่านผู้ชม มื้อนี้เจ๊แมว น่า สิมา ขอโชคลาภปู่ย่า ขอเลขฮานอย กับปู่ย่าได้อจ้ามื้อนี้ เอาไปเป็นแนวทางเนาะจ้าเนาะท่านผู้ชมถ้าผู้ใดมักตัวใดก็ ลองเข้ามากดติดตามกดเบิ่งเด้อจ้า บรรยากาศปู่ย่าเฮา อยู่บ้านแม่เอ็นบายสี เพิ่นก็จัดบ้านสะอาดสะอ้านดีเด้ เป็นวิวเป็นบรรยากาศประคัก มื้อนี้ก็มาขอโชคลาภปู่ย่าเลขฮานอยได้อจ้ามื้อนี้เลขฮานอย สิเหลือจักน้อยวุ มื้อนี้ก็สิมากับน้องกัปตัน
เนี่ยกำลังออกอีกตัวหนึงไว้เบิ่ง
ตัวใดลูกอ๋อเลขออกแล้ว จุดธูปไปแล้วเด้อจ้าท่านผู้ชม มันป้ายเพิ่นก็งามงาม ป้ายแม่เอ็นเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วผู้ใดสิมากราบไหว้ของ บ้านแม่เอ็นบายศรีก็มาเด้อจ้าอยู่บ้านนาจารตำบลนาจารอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ บ้านนาจาร บรรยากาศ โอเคมาเบิ่งเลขฮานอยเด้อจ้าที่ขอไว้แล้วนี่ ที่จุดธูปไว้แล้วสิมีตัวใดท่านผู้ชมเห็นเลขตัวใดแน่ เห็นตัวใดลูก 6 2
9
6
ได้ตัวไหนจ้า
ได้ตัวไหน
ได้ตัวไหน
ได้ตัวไหน 6 2
สวัสดีอีกรอบนึงแม่
6 2อะไรนะ
แมว
6 6 2อะไรนะ622หรือเปล่าเนี่ย คุณไทยคุณยาย
โอ้คือมาออกมือคืนนี่แท้
ไม่ ไม่ไปออกอีกตัวนั่น
ตี
622อย่างพี่นาง622เนี่ยเนาะ
2 2
622
2 2ออกแล้ว
พากันมาแตาใส
หน้าตะเฮือนเลย
ฮะ
ตะเฮือน
มาแตาเฮือนโอ้ แม่เอ็นไปเสเดียวนี่จ้ะ
เห็นก่อนเอ๊ะอีหยังอยู่เฮือนสิ
ทักหาอยู่บ่เห็นเพิ่นตอบ ป้ายเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วตัวนี้ ท่านผู้ชมมือนี้เลขฮานอยของ เจแมวมาจุดถูกมือนี่ก็คือ622เด้อจ้าเอาไปเป็นแนวทางเด้อจ้าเด้อผู้ใดอยากกัน ฝากกดติดตามช่องเจแมวนาจารย์ channel เด้อจ้าฮานอยพิเศษวันนี้นะคะ